วันนี้เป็นวันที่2นะคะที่ทางการจีนนั้นจะส่งเครื่องบินมารับชาวจีนที่ถูกชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายในเมืองเมวดีประเทศเมียนมานั้นกลับประเทศต้นทางก็คือจีนค่ะขณะเดียวกันก็มีการเร่งตรวจสอบชาวต่างชาติอื่นๆที่รอส่งกลับประเทศต้นทางนะคะติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมค่ะรายงานสดจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะคุณโกวิทคะ
การส่งกลับชาวจีนเมื่อวานนี้จากการสังเกตของทีมข่าวก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขณะที่ช่วงเช้าก็เริ่มมีกระบวนการส่งกลับชาวจีนเป็นวันที่2แล้วครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าเวลาประมาณ 8:50 น.นะครับรถบัสจำนวน2ลำของทางการจีนนะครับนำชาวจีนที่ถูกชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเมื่อรถบัส2คันมาจอดบริเวณอาคารภายในสะพานมิตรภาพเมียนมาแห่งที่2ก็ต้องผ่านกระบวนการทางการไทยนะครับ ข้อมูลจากศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดตากวันนี้จะมีการนำชาวจีนกลับ456 คนมีการจัดรถ12คันมีเที่ยวบิน6เที่ยวบินส่งกลับประเทศนะครับ สำหรับขั้นตอนการส่งกลับชาวจีนผ่านประเทศไทยมี4ขั้นตอนดังนี้นะครับ1คือการคัดกรองโรคนะครับ2คือกระบวนการ NRM แบบเร่งด่วนหรือกลไกการส่งต่อระดับชาติในการจัดการคดีและการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์นะครับ3กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็4สแกนสัมภาระตามพิธีการตามศุลกากรของฝ่ายไทยนะครับ หลังการตรวจข้อมูลผ่านขั้นตอนต่างๆแล้วนะครับก็จะนำชาวจีนขึ้นรถบัสเพื่อนำไปท่าอากาศยานแม่สอดโดยมีการดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะครับ เมื่อมาถึงท่าอากาศยานแม่สอดก่อนขึ้นเครื่องนะครับจะมีการตรวจสแกนสัมภาระอีกครั้งก่อนที่จะให้ขึ้นเครื่องตามลำดับโดยมีเจ้าหน้าที่ทางการจีนดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ข้อมูลการส่งชาวจีนเดินทางกลับครั้งนี้นะครับเป็นกลุ่มทุนจีนเป็นกลุ่มคนจีนนะครับที่ส่งตัวมาจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือว่า BGF นะครับโดยล็อตที่2มีจำนวน 1,439 คนใช้เวลา4วันจำนวน19เที่ยวบินส่งกลับนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ายังมีชาวต่างชาติมากกว่า 7,000 คนในจำนวนนี้นะครับเป็นชาวจีนมากกว่า 5,000 คนที่รอกลับประเทศต้นทางครับ ส่วนการช่วยเหลือชาวต่างชาติอื่นๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับทหารกะเหรี่ยง DKBA ที่หมู่บ้านไทฉางตรงข้ามบ้านช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากมีรายงานว่ากำลังมีการตรวจสอบชาวต่างชาติจำนวน 400 คนนะครับที่กำลังรอการกลับภูมิลำเนาแต่ยังไม่สามารถเดินทางได้เนื่องจากไม่มีสถานทูตแต่ละแห่ง แต่ละประเทศติดต่อเข้ามานะครับล่าสุดทางการเมียนมาที่จังหวัดเมียวดีก็ได้ขอให้ทหาร DKBA นะครับส่งชาวต่างชาติทั้งหมดไปที่จังหวัดเมียวดีครับ ส่วนนี้ครับคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศสดนะครับเที่ยวบินเที่ยวแรกที่บริเวณท่าอากาศยานแม่สอดนะครับที่ทางการจีนนะครับเตรียมนำมารับกลุ่มคนจีนกลุ่มแรกวันที่2วันนี้นะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับจะเห็นได้ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนของเจ้าหน้าที่นะครับกำลังที่จะตรวจเช็คดูความเรียบร้อยของสัมภาระต่างๆแล้วก็จะมีการตรวจอย่างละเอียดชาวจีนทั้งหมดนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังประเทศจีนซึ่งวันนี้นะครับคาดว่าจะมีประมาณ6เที่ยวบินนำชาวจีน 456 คนเดินทางกลับจีนในล็อตที่2วันที่2วันนี้ครับ
ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ค่ะ